เท่าที่นับได้มีภรรยา 3 คน ลูก 5 คน บ้านพระเอกอาวุโสรุ่นใหญ่อย่างกรุงศรีวิไล สมัยหนุ่มๆเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องสาวๆเลยค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่รู้จักกันอย่างดีละค่ะสำหรับพระเอกดังยอดนิยมอย่างกรุงศรีวิไล ความหล่อสมัยหนุ่มๆเนี่ยฮอตสุดขีดกันเชียว แถมขึ้นชื่อในเรื่องของความเจ้าชู้อันดับต้นๆเลยละค่ะ ถึงขนาดที่ว่าโยทัศวรรณ ณ อยุธยาหนึ่งในนางเอกทำเงินถล่มทลายจากการเล่นหนังคู่กันสมัยนั้น มาร่วมแฉพระเอกรุ่นพี่ด้วยว่า ตอนไปกองถ่ายเนี่ยมักพาสาวๆไปตลอดบอกหลานๆไม่เคยซ้ำหน้ากันเลย ที่ถูกอำมาก็คือเรื่องซุกเมียซุกลูกแถมมีลูกฝรั่งด้วยนะโดยเจ้าตัวนี้ถึงก็บอกว่าจบรายการนี้ไป สงสัยไม่มีใครนับถือแล้ว หลังภรรยาออกมาแฉเองเลยล่ะค่ะ ในเรื่องของลูกเรื่องของเมียเนี่ยบอกว่าที่นับได้เนี่ยก็3คนแล้ว ส่วนในเรื่องของลูกก็5คน ไม่รวมที่นับไม่ได้อีกนะ แถมยังเมาหนักในตอนพบรักกับพระเอกดังว่า ตอนนั้นเนี่ยเรียนอยู่อายุ 16 ปี แล้วก็ตอนนั้นอยู่ที่หน้าโรงเรียน พระเอกคนดังขับรถผ่านมาเจอ จนตามไปถึงบ้านเลย แถมมีฉากที่ปั้มอย่างกับในหนังซะด้วยนะ ก่อนจะพาไปชมบ้านหลังใหญ่ที่อยู่มานานกว่า 40 ปี พร้อมทายาทลูกสาวและลูกชาย ลองตามไปดูผู้หญิงที่กรุงศรีวิไลกลัวมากที่สุด ซึ่งอดีตพระเอกชื่อดังที่โลดแล่นอยู่ในจอเงินจอแก้ว คู่วงการบันเทิงมานานหลายสิบปี มีรางวัลการันตีเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิตค่ะ ได้รับรางวัลพระราชทาน ตุ๊กตาทอง จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่ที่สุดชีวิตก็พลิกผันไปเป็นนักร้องลูกทุ่ง ก้าวสู่สนามการเมืองแบบเต็มตัว หากจะย้อนวันวานกลับไปเนี่ยแม้ว่าเอสหรือว่าคุณกรุงศรีวิไลจะก้าวเข้าสู่วงการด้วยความไม่ตั้งใจก็ตาม แต่ด้วยความหล่อของเจ้าตัวนี้ก็โลดแล่นในวงการทำให้มีการแสดงภาพยนตร์เนี่ยมากกว่า 400 เรื่องเลยละค่ะ กระทั่งโดดมาเป็นนักร้องลูกทุ่งที่ได้รับชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายสำหรับชีวิตปัจจุบันเขาเป็นยังไงมาชมกันค่ะ